น่าเรียนน่ารู้กับแพนด้าน้อยไทด้าชุดชวนเรียนกขค
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดี
วิธีเขียนกอไก่ที่ถูกต้องคือลากเส้นขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึง แล้วลากลงมา วิธีเขียนขอไข่ที่ถูกต้องคือ เขียนหัวกลมๆ ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปแบบนี้
น่าเรียนน่ารู้กับแพนด้าน้อยไทด้า ชุดชวนเรียน A B C
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
สระในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีอยู่ห้าตัวก็คือ A E I O U ยังไงล่ะ
น่าเรียนน่ารู้กับแพนด้าน้อยไทด้าชุดชวนเรียนหนึ่ง สอง สาม
ชูมือขึ้นมาพวกเรามาลองฝึกนับนิ้วกันในทั้งสองมือมันมีกี่นิ้วกัน มือซ้ายและมือขวานั้นมีห้านิ้วเท่ากันสองมือรวมกันได้สิบนิ้ว ชูมือขึ้นมาพวกเรามาลองฝึกนับนิ้วกันในทั้งสองมือมันมีกี่นิ้วกัน มือซ้ายและมือขวานั้นมีห้านิ้วเท่ากัน
ได้รู้จักตัวเลขง่ายๆกันก่อนดีกว่านะคะ เอาละค่ะ คุณหนูหนูคะ ตามไทด้ามาทางนี้เลยค่ะ เราจะไปดูตัวเลขตัวแรกกัน ไปกันเลย
เริ่มจากตัวเลขตัวแรก คือเลขหนึ่งครับ ตัวเลขตัวนี้เราเรียกว่าเลขหนึ่งนะครับ คุณหนูหนู คุณหนูหนูจำไว้นะครับ ตัวต่อไป เราเรียกว่าเลขสองครับ เลขสองนะครับ คุณหนูหนู